รถ Toyota ในงบ สามแสนกว่าจะมีรุ่นไหนบ้างไปดูกันเลย คันแรกพาดูน้องลูนวลละออกันก่อนเลยนะคะ กับสีขาวสวยๆ แบบนี้เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง G พัทรุ่นท็อปค่ะ ปี สิบเก้าตัว สิบเก้า มีชุดแต่งมาให้รอบคันเลยนะ สเกิร์ตหล่อๆ แบบรอบคันเลย มาครบจริงๆ ทุกคน แล้วคันนี้นะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันด้านในนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงค่ะผ้ายางเป็นอย่างดีมาเลยนะ เป็น สอง ชั้นมีกันฝุ่นมาให้แล้วนะพวงมาลัย multifunction แล้วรถใช้น้อยมาก เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลทุกคน แล้วคือดูดิ เอกสารมาครบนะ มีใบเสร็จเข้าศูนย์ให้ดูนะคะ มีใบห้อยคอเนี่ยใบเสร็จหมดเลยนะ ซื้อสดมีประกันภัยนะคะ ให้ใช้จนถึง สิบสอง เดือน เจ็ดหกเก้า นะ คันนี้คือมี Engine Start อะไรมาให้หมดแล้วนะ ออปชั่นมาครบหมดเลยทุกคน เดี๋ยวพาวนดูรอบคันค่ะ นี่มีสเกิร์ตด้านข้าง สเกิร์ตด้านหลัง มีปลายท่อหลอกนะคะ ครบคันจริงๆ รถบ้านแท้ๆนะ แล้ววันนี้ค่าตัวน้องอะเหลือเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพัน ต้นๆ ค่ะ เดี๋ยวไปดูคันถัดไปกันจ้า ถ้าไม่ชอบสีขาวสีดำก็มีค่ะ เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ค่ะ เลขไมล์แค่ สี่หมื่น โลน้อยมาก สีดำคมเข้มแบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูภายในกันทุกคน ภายในอ่ะก็ให้เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ เบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีน้ำเงินค่ะ ภายในใหม่กริบเนี่ยเห็นไหมพวงมาลัยก็ให้เป็น multifunction นะคะ หน้าจอยังไม่ได้ลอกสติกเกอร์เลย เลขไมล์แค่ สี่หมื่น โล แล้วก็คือเข้าศูนย์ตลอด ล่าสุดที่ร้านก็ไปแถมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ให้ด้วยอีก หมื่น โลนะคะ มาวนดูรอบคันหล่อมากจริงๆนะ คือคันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้ว เพราะว่าตัวรถคือเหมือนแต่งมาหมดแล้วนะคะ ที่สำคัญค่าตัวน้องอะเลขไมล์แค่ สี่หมื่น โล ค่าตัวเหลือเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน ฟรีดาวน์ได้ผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทค่ะเจ็ดที่นั่งอีกคันหนึ่งคือออปชั่นมาครบ มีทีวีจอกลาง มีประตูไฟฟ้าให้หมดนะ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำส้มแบบนี้เลยอะไร multifunction นะ เลขไมล์แค่ แปดหมื่น โลทุกคน มี Engine Start ไฟตูไฟฟ้าสองข้างอะไรมาครบหมดเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูตอนหลังกัน คือคันนี้ต้องบอกว่าครบคันจริงๆ อันนี้พับเบาะให้ดูแบบสองแบบเลยนะ ทั้งแบบว่าเก็บเบาะให้ดู แล้วก็ถ้าจะใช้เบาะก็มาตอนหลังแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ครบคันเป็นรถครอบครัวที่ใช้ได้ทุกฟังก์ชันจริงๆ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ กับ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า ตัวท็อปนะคะ ปี สองพันสิบแปด นั่นเอง วันนี้ค่าตัวน้องอะเหลือเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้ ถ้าฟรีดาวน์จะผ่อนแค่โดยประมาณ เจ็ดพัน ค่ะ ต้องบอกเลยว่าใครหาแบรนด์ Toyota ใช้งานในงบประหยัดนะคะ ทักมาได้เลยค่ะ หรืออยู่ใกล้ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทอง แวะมาเจอกันได้เลยค่ะ วันนี้ไปแล้ว